สวัสดีครับพี่น้อง มาจอบเบิ่งบอสกินข้าวครับซ้อ
เล่นคนละวันกับลำไยหรือว่าวันเดียวกันต่อกัน
วันเดียวกันค่ะ เขาขึ้นก่อนนี่
กินข้าวในเด้อซ้อ
คนหลายอยู่หรอ
กินข้าวก็ได้โทรหาเมียได้พี่น้อง คันบ่โทรหาเมียกินข้าวบ่แซ่บ เลยโทรหาเมีย รถแต่งตัวกว้างกว่าเก่าแล้วนะคะพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง หลายหลาย เฮาเล่นตลกบ่มื้อนี้
แจ็คกี้มาฮอดตอนไหน
วังใดนี่
บอก
เฮาเล่นตลกบ่นี่
เขาก็ปกติทุกอย่างแหละเนาะบ่มีแต่ช่วงสปอนเซอร์
สปอนเซอร์บ่มีบ่
แม่นมื้อนี้เขาไปหุ่มเฮ็ดปฐมก่อน
โอ้ โอ้เขาเจ้าก็สิไปอั่นเคลียร์ให้มันลงตัวคือเฮาเฮ็ดนี่ล่ะติ มากินข้าวนำหัวหน้าเด้อพี่น้องเด้อ กำลังอุดมสมบูรณ์ กินข้าวแซ่บ ขนมเส้น กินข้าวกับข้าวปุ้นนะคะ คันว่าโทรหาเมีย
MC มืออยู่เมืองเลยแม่จะมันโอเวอร์อ้ายว่าโอ้
<laughs> เป็นแล้วพี่น้อง สำเร็จแล้วค่ะ กินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้อยู่ตลาดโตโต้นะคะ สูงเนิน มาเด้อค่ะ